สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะบุ๋มพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่บ้านพักส่วนตัวของคุณลูกค้าท่านหนึ่งค่ะสำหรับที่นี่นะคะ คุณลูกค้าเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของแสงทองผ้าใบกันสาดในหลากหลายผลิตภัณฑ์ค่ะ เพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของการกันแดดและกันฝน ส่วนผลิตภัณฑ์ที่เลือกใช้นั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยวบุ๋มพาไปชมค่ะ ค่ะบริเวณหน้าบ้านของคุณลูกค้านะคะ เลือกใช้เป็นกันสาดพับเก็บได้ Spettmann ค่ะ แบรนด์คุณภาพจากเยอรมนีค่ะ มีทั้งหมด 3 ชุดนะคะ ที่ขนาดความกว้าง 7 เมตร 4 เมตร และ 6 เมตร ระดับแขนยื่น 3 เมตร เท่ากันทั้งหมดค่ะ ในส่วนของผ้าใบนะคะ เป็นผ้าใบทอพิเศษจากเส้นใยอะคริลิก สีเทาอ่อนนำเข้าจากยุโรปค่ะ ออกแบบมาเพื่อใช้งานภายนอก สีผ้าจึงทนต่อการซีดจาง เนื้อผ้าเคลือบสารกันน้ำ ซึ่งจะทนทานเหนียวนุ่ม มีรูปลักษณ์ที่สวยงามค่ะ อายุการใช้งาน 8-10 ปี ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะคะ ติดตั้งฝาครอบกันน้ำค่ะ โครงสร้างกันสาดเป็นอลูมิเนียมแข็งแรงทนทานพ่นเคลือบด้วยระบบ Powder Coat และสามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบมอเตอร์รีโมทคอนโทรลแบรนด์ Spettmann ค่ะ ค่ะและบริเวณด้านข้างตรงจุดนี้นะคะ คุณลูกค้าเลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ ST Skylight ค่ะ เพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานที่จะสามารถเปิดและปิดได้ค่ะ ผ้าใบนะคะมีความพิเศษคือเป็นการใช้ผ้าใบ 2 step ค่ะ เป็นผ้าใบอะคริลิกนำเข้าจากประเทศสเปนนะคะ ด้านบนชั้นบนนะคะ เป็นผ้าใบสีน้ำตาลค่ะ และด้านล่างเป็นผ้าใบสีเทาค่ะ สกายไลท์ชุดนี้นะคะ มีขนาดที่3เมตร50เซนติเมตรคูณ5เมตรค่ะ ควบคุมด้วยระบบรีโมทคอนโทรลค่ะ การสร้างบรรยากาศสำหรับที่พักอาศัยของคุณลูกค้านะคะ ให้ร่มรื่น ป้องกันแดดและฝน กันสาดพับเก็บได้ Spettmann และกันสาดแบบเปิดปิดได้ ST Skyline สามารถตอบโจทย์คุณลูกค้าได้ค่ะ และครั้งหน้าบุ๋มและทีมงานแสงทองผ้าใบกันสาดของเรา จะพาคุณผู้ชมไปชมงานที่ไหนเพื่อให้เป็นไอเดียในการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์นั้น อย่าลืมติดตามกันในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ